ไก่ดีไว้ตีไก่ดีไว้ โอ้เนี่ยตัวนี้ปลา กินดี แสดงว่าปลากินดีแสดงว่าคนบ่ค่อยแบบนี้ คนบ่ค่อยหากินแบบนี้ถ้าเอาบืดปลากินไหมอันมู่ค่อยบ้าไหม นี่แซมตีไปทาง
นี่วะ
สั่นกับคำให้หน้า
ใหญ่ไม่พี่รถ
เออนี่เอานี่ป้าบัวนี่ป้าบัวป้าบัวนี่
ใหญ่ไม่พี่รถบ่
ถ้าพี่น้องเห็นเขียดโม่ปะ ที่จอม ปลวกตรงนี้ครับมี เขียดโม่จักตัว1 2 3 4 5 6 6ตัว ป้าถึงมาง่อยถึงจอมปลวก7ตัว ที่เขียดโม่ครับ6ตัวตัวละเดี๋ยวนับกัน1 2 3 4 5 6เขียดโม่6ตัวพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ น้อยตังมองจังแม่ง พี่น้องจับไปใส่เบ็ดก็ได้ ตอนนี้เขาไหลเขาเอานะครับมีตัวหนึ่ง เห็นไหมครับค่อยแย่งกัน ผมมีอุปกรณ์ในการ ไม่มีสายหอยข้อพี่น้อง กล่องได้ถือเอา เวลาผมปักเบ็ดก็บ่เห็นตอนผมปักเบ็ดนะครับกับตอนผมยามก็อาจจะบ่เห็น นอกจากตอนปลาติดเบ็ดนะครับผมจังสีไทยตอนมันกำลังดึงอยู่ เดี๋ยว ขอเก็บเงินซื้ออุปกรณ์จักหน่อยก่อนครับ ตอนนี้ก็ไปจังสีซะก่อน มือสมัครเล่นครับก็อยากจะเฮ็ดช่อง YouTube ไว้นะครับไว้ถ้าเบิ่งไว้ถ่าย เตือนความจำเจ้าของยามเฒ่ามาแก่ตัวมาพอได้มาเปิดเบิ่งเจ้าของครับแต่สมัย มาใส่เบ็ดจังซั่นจังซี่เนาะ <laughs> เรียบร้อยพี่น้อง ใส่เงียปลาเข็งครับโอ้ยได้งู ยังหมานเถอะบัดนี้ เอ้ย เรียบร้อยเลย <laughs> เอาไปปลดออกก่อนครับ กินเข้าไปเต็มๆคำเลย เนี่ยปลาเข็งหน่อยเหรอตั้งนี่ก็แม่นๆหรอบ่ คือที่นี่ รุดลังนี่รุดนี่โอ้ย แม่งอันเดียวกัน แม่นบ่ โอ้ ถือว่าได้แขนเบ็ดอีหลีบ่คือเงียบแท้อาด
เนี่ยเอามาอย่าง
ผมมาปลด
มาถ่ายคลิปบ่นะ
ผมมาปลด
โอ้ยมันใส่หลายอย่าง
เงียบปลาเข็งแม่
ถืองูว่ะ
โอ้ยเงียบปลาเข็งนี่
โอ้ ใส่ไว้สองสามหลังอยู่เด้
ปลดให้ดูผู้ใดบ่ยัน
อย่างนี้เด้อใส่ไว้สองสามหลังหั่น
มีแบตบ่นี่
ยิงเงียบเลย
มีแต่ว่าปลดเป็นบ่นี่ มันบ่มีพิษบ่งูนี่ มีบ่
บ่มี ลง
มีบ่มีกระยาน พี่โต
ขาบัว
เลิกห้ามเถอะ
ปล่อยมันเนี่ยเอาไปปล่อยนะ
ปล่อย
ไปเรื่อยไป ไปแล้วพี่น้องไปไปไป เรื่องหาไก่อะไรพวกนี้ กินปลาเค็งกันวะนี่ไหม
เจอไปถึงมาเลี้ยงงูนะ
ไอ้ เพียงไหนรอบแรก
มีจัดลืมหอดหัวคมมาแวดลงไป
เอาได้ย่างขึ้นมาเอาไหม
โอ้ยโทรศัพท์ไต่ใส่เอา
โอ้โหคือสีเก่งเลยวะ
ไว้ตัวใด
น้ำนี่เป็นนี่
คือลายตัวแถ JBL GO 3
บ้านกูน้ำมันนี่คืออะไร
อ้าวโอเคแล้วครับพี่น้องได้การแล้วครับเงียบปลาเข็งครับหลังนี้ เหยื่อปลาเข็งก็ได้การครับปลาใส โอเคเลย ปลาใสปนพี่น้อง เก็บเก็บเก็บ เนี่ยใส่ต้มปลาเฮา
ต้องเฮ็ดห่างที่ยังเฮ็ดได้เบิ่งหนัง จากวงวะ
เอ๊ะ
โอ้ย
เพิ่นว่า
ละครหลังข่าวไหม
ไก่ ไก่ซุ่มซื้อสู้เรามาหันน่ะบ่
เออ
ดันละ
ช่วงนึงห่วย
สามหน่วยพ่อบ่สามหน่วย
ก็สิง่ายกองละครนี้ ร้านไก่ย่างหาดาวด้วย
เอาออกเอาออกเอาออก
โอ้โห
มันสูง
น้ำฟงชากเลย
บัวเจ้ามือถามดู
โอ้ย
ไก่กินมื้อเช้าทุ่ม
เฮ้ยปิ่งปลาไหล ปิ่งปลาไหลนี่ตัดเป็นท่อนตัวนี้
น้ำมาหลายช่องครับมื้อนี้ ช่องคอดชาแนลแบดเบิร์ดซื้อเด้อ
ปิ้งมือนี่ได้กินซาดหน้าบ่
ไฟผู้ใดหนูไฟเบียด
โอ้เหีบงามแต่ว่า
เอาลงไตเลยแหม
ที่เจียม
คือบ่อย
เอาไก่เป็นค้อนเลยแหม
เอาได้
เออไกลควันมาเลยเอ่อใกล้ได้ใกล้ได้บัดนี้
นี เออ
วันนี้ก็ ไล่สด
ว่ามันที่แรกมันไฟลุกเด้
กู
ไล่สดให้พี่น้องทั้ง
ตัวปอเล่า
ช่องคอร์ดชาแนล
ตัวปอ
เบิ่งนะครับสปป.ลาว บักดันพี่น้อง เพิ่นสิเป็นลมนะป๊าดตอนนี้
คำเดียวมันมีในปะ
มีอยู่ ยำรวดในมันก็อ่อนๆเนาะ
ก็แดกบ่นะ
อันสิว่าถ้ารุ่นในกำสัตว์อีก
ตอนใหญ่พุ่นเนาะ แม่มมาบัดเสียงจะแซ่บเลยวะ สีหน้า สดชื่นเล่นวะ จักหน่อยดูจักหน่อยน้ำดูโอ้ยกินไปแซ่บเว้ย
ถ้าขนาดนี้
กระเพาะไปไปกระเพาะไป
สวมอยู่ใส่สวม
โอ้สีกระแดงแน่ๆนี่ ดึงออกแน่นี่ดึงออกแน่
เดี๋ยวซอยลง เดี๋ยวนะมือ
มากยังเลยนี่
ดัน
มาทัน
อันที่เขาไปดองเขาเอิ้นมักเครื่องหน่วยน่ะ โอ้
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เฮ้ยเขาครับเลยครับก่อนนะเดี๋ยวน้ำกินที่ไรสดจะฟังครับที่ไรสดจะฟัง
นี่ใส่เนาะ
เดี๋ยวกินที่ไรสดจะฟังกินก่อน
ตัวถาก่อนซิ เฮ้ย เดี๋ยวไปชิมมาเลยเนาะ อีกคำ
มาก็ดีมันกุยแล้วบ่มี
นี่นะ
นี่กูให้มึงดอก
ปลาแดก ยี่ห้อนี้ นวดลึกดีนะ
ก็เสียบเถอะวะ
บ่ได้เอาปลาแดกที่ว่าเมียปรุงมาเนี่ยนี่
เห็นบ่
ขั้นตักเอา
ซีซาดไหม
จวดดีป่ะ
จัด พี่แก๊สพวกเราบอยนะผ่ามันเพื่อเพื่อน
เนาะ แต่ว่ามันเปื่อยแล้วเปื่อยกว่านี้ บ่แซ่บเนาะ โอเค ต้มปลาครับโอเคแล้วยังเหลือปิ้งปลาบัดนี้
บ้านเขาหอนด้วยบ่เนี่ย
พี่น้องเอ้ยใส่เข้าไปโบกนึง
ปลายปลาเงิน
เอามาเกี่ยว
โอเคเลย กินข้าวกินข้าวพี่น้อง โอ้ย
ต้มปลาคือแซ่บมัน เดี๋ยวเด้อต้ม
เป็น
กูปิ้งนี่บ่ได้บ่
อะไรเนาะ
นัว
ปิ้งปลาใส่หอดผงชูรสมา
คือเสียบแบบ แต่หมูแห้งเสียบครับที่บอกให้
มาแล้ว
ครีมปลาใช่ไหมเนี่ย นะ
ได้บอย
มาครับผม
อ๋อ
ทุกคน ผมก็ว่ามัน สุดยอดของการเดินทางแล้วนี่ ดุงเขามาเบิ่งคลิปว่าโอ้คิดฮอดเด้อยากไปน้ำเด้ว่าซั่น อยู่เกาหลี
โอเคครับผมกินข้าวกันเด้ออยู่ท่านมู
คันว่าเห็นเราครับ ว่าเห็นเราขาวนี่คิดฮอดโลด
โอเคครับ ขอบคุณที่ ให้การติดตามรับชมนะครับผม
ขอบคุณ จะคน
1 ล้านคน ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการเจ๊นกปลานิลสดเจ๊เฟิร์นเนื้อวัวสดนะครับ
เมียเฮามา
ครับหลังจากที่ พากันยามเบ็ดไปเยี่ยมเบ็ดกันเรียบร้อยแล้วก็ พากันพักผ่อนหย่อนใจแล้วครับวันนี้แต่ละไอายแต่ละไส้
เฮ็ดหน้าอยู่
ผู้นี้ก็ เบิ่งบอลเบิ่งหยังไปเนาะ ผู้นี้ก็เล่นเฟซเล่นโอ้คุยกิ๊กคุยกักไปเนาะนี่ก็ได้
มื้อนี้อยู่ตรงข้ามแมนยูสบายใจ
40แล้วเนาะ เอา ปลากับประมาณพี่น้องอีกคือเก่าล่ะคอนเซ็ปต์เก่าเฮาล่ะ มานอนนอกบ้าน นี่แหละบ่นอนเฮาก็ได้
นอนนอกบ้านหมอหมันที่เราน่ะ
คนละมุมคนละแก่
นอนนอกบ้านประมาณนี้ก็ได้
ดังไฟ
อืม มื้ออื่นนี่ยากปลาตลาดอีกแล้วเนาะ
เดี๋ยวผมสิจูดยากันยุงเพิ่มเติมกันครับ
นอนนอกบ้าน
กันยุงกันยุง
เมื่อวานกลับบ้านเมียก็ด่าคือเขา
สวัสดีย่ำเช้าครับพี่น้อง เสียพานาแพ้เฮากับผาดอยู่น้ำเฮานี่แหละเนาะ <laughs> ถ้าเจ้าเฮ็ดไว้ดีๆตัวเฮา ไอ้อาจกะ หัวกะตื่นครับผมขี้หูขี้ตาขึ้นมากะเก็บ ปูเก็บนั่น ส่วนทิศแซมกับทิศเอเฮากับพุ่นแล้วครับพุ่นนะไฟไตเมาๆอยู่พุ่นนะ อันไปแต่ก่อนหมู่พุ่นครับไปแต่ตีห้าลุกหัวเมือขึ้นมานี่พากันแตกบึ้มไปแล้ว ว่าเพิ่นมีแผนครับ ว่าสิไปตี ปลาย่ามเช้าว่าซั่นเพิ่นเอาเบ็ดฝรั่งมานำ ไปล่อปลาย่ามเช้า เห็นบ่ครับพู้นอาทิตย์เอเนี่ยง่อมๆพู้นนะ สิแล้วแล้วเนาะเฮาก็ท่าเบิ่งผลงานเพิ่น ส่วนผมก็ไปอาดครับว่าได้ไปกู้ดอก
ใจเย็น
ใจเย็นๆใจเย็นๆพู้นแหล้วว่าทางนี้
ขังเห็นละก้อนตานี่
คิดเสียมกับฮอดไสละบุพุ่นน่ะไฟเมาๆอยู่พุ่น ไปไหนเนาะอาทิตย์ มาเบิ่งดู ปาด
โอ้ก็มีดวงเบ็ด
เป็นหยังคือบ่ปวดบัดนี้ ปลาไหลบ่
พูดอะไรมันกินเลือก
ปลาไหลบ่
มันหลายตัวด้วยนี่
โอ้หลังเม็บหมูกู
ปลดออกมาดูปลดออกมา
หมูกูจูจูจี้อยู่ไหมเอามันหลุดไหม
โอ้
เออตัวนี้ก็4 โลนี่บ่ค่อยนี่
ตัวนี้ปวดบ่ได้นี่
หนัง ตัวใหญ่บ่
ตัวใหญ่นี่บ่
มันกินลึกนี่
โอ้ปลาตายก็หลายเนาะ
มันละมันละ
ปลาไหลพร้อม
โอ้ อะไรตัวนึง
มันตอนเช้าเนาะ
พอได้ปนได้แก้วไปเบิ่งบ่เดี๋ยวมันกินน้ำสอบปลาเขายังเดือดได้ผมว่าเขาตามเมียเหรอ
เอาไปไปโอ้โห
เป็นในความรู้สึกเป็นไงตอนเช้านี้
โอเค
จะไปตีปลาบ่ในเฝ้ากู้เด้
เออ
<laughs> ปาดโธ่ ครับผมยามมา ก็สิได้เครื่องทางแล้ว ติดปลาเข็งตัวหนึงครับพี่น้องแต่ว่าหลุดแล้ว <laughs> แรงสิเอ็นตั้งกล้องถ่ายคลิป หลุดซะนะครับไอ้อาร์ตพุ่นนะครับได้เข็งไม่ส่วนมากสิเป็นปลาเข็งครับมันก็เลย เนี่ยหล่อนดีครับนี่ครับ ส่วนมากก็หล่อนนะครับปลาเข็งกินนะ ปากมันน้อยมันบ่ค่อยปัก มันก็สิหล่อน เอาปัวอีกแล้วบ่ อันนี้พี่น้องเบิ่งไอ้อาร์ตก่อน ติดช่วงนี้ติดเลี้ยงหลังนี่ดิ
เข่งเงียด
โชว์ นี่ครับส่วนมาก ปลาคอใหญ่บ่
โลขาดโลอยู่มัน9 ขีด9 ขีดเครื่องหมดแล้ว
<laughs> เฮ้ยนะครับกำลัง ปวดป่าครับช่วงนี้ เอาพี่น้อง รอรุ่นว่าเซี่ยวบอยที่ มีเตรียมน้ำเขาว่ายามเช้าครับผม เหลืออยู่ประมาณครึ่งหนึ่งนี่แหละครับเบ็ดโอเคครับติดตามกัน ผลงาน ปนบูดปลาดุกปลาเข็งปนตืมกัน เซลบอยยังบ่ได้อยู่ครับพี่น้องเอ้ย ใส่เบิ่งดูได้นะ
ปลาดุก3-4 ตัวแล้วเนาะ
โอ้ยคือปวดแท้วะ
ปลาดุกไง 3 ตัวแล้ว
มาไหนได้ยกให้เบิ่งแหน่ ปาด ปลาดุกไงไปถืออยู่ไสนี่
หน้าครับปลาดุกมีตัวใหญ่สับ3 ตัวเนาะ
ปลาดุกหน้าปลาดุก
ปลาดุกหน้านี่แหละ
ปา
เลี้ยงอุ้ยหุยหมดแล้ว
โอ้บอยได้แท้ตัวห้างนี่
ดไออาด
กำฮัดกำฮัด
ประคอไหม
ปา
ใส่งามเลยวะ
ดได้ทิศเอทิศเอยกทิศเอโซ่ดู
จานเนี้ยได้ปลาหนึ่ง
โอ้ก็บ่หน่อยได้จันเนี้ยก็ได้ ไอ้อาร์เขาก็สิอายเขาเถอะวะ
ยี่ไรมือ
โอ
สัก้มีละข้านขั้ว
นี่คั่วแล้วครับนี่
ขั้วซุ่มตายไปพร้อม
ได้ว่า
เถอะวานเว้าเล่นเลย ของที่ไอรีเดี๋ยวนี้
ปลาดุกมีตัวใหญ่ไหมปลาดุกไหม
โอ้
ตูนเขาก็ได้ตัวหนึ่งปลาดุกนะดุกน้อยดอก
ลูกสามตัวเห็นบ่
อ้วนอ่ะปลาดุกอ่ะปลาดุกนี่ปลาดุกนี่
เดี๋ยวมือนี่ละ
สามตัวเล่นบ่
3 ตัวปลาดุก3 ตัว
มือนี่ละหวกที่เหลือนี่ละ
ว่าโอ้2 โลทีนี้เนาะ
ใส่เอาหวกอยู่
ตัวเกือบอีหลีวะ
ใส่เอาหวก
เฮ้ยเนี่ยนอนเลยพวกเจ้านี่ ข่อยว่าเอ็กตัวไว้เมื่อกี้นี่ พี่น้องผมยังมีรุ่นอีกอยู่ว่านเศร้าหลังครับ ไปรุ่นก่อนครับ ป๊าดถูกพี่น้องอันบ่ติงบ่คิงบ่อิหยังหลังสุดท้ายพี่น้อง โอ้ ใส่6 ขีดพุ่นละนี่ เครื่องโลพุ่นละแม่นบ่ล่ะเกือบโลพุ่นตัวนี้ เอ้ยปลาตาย <laughs> ตัวสุดท้าย ได้ปลาปิ้งปลาหนึ่งอยู่พี่น้องผมก็ตาย ปลา ยามเบ็ดมาจนเศร้าจนแจ้งครับ ว่าได้จักตัวครับนี้ตัวนี้แหละครับ
อีกเม็ดเลยเนี่ยปลาซุ่มหมู่บ้านนะมันไง ไงค่าถุง
โอ้พี่น้อง ยามเบ็ดแล้วแล้วครับผมวันนี้ เวลาเบิดเวลาครับพี่น้อง <laughs> จะได้เมื่อไหร่แล้วครับบัดนี้ เอายังนี่บัดนี้อาทิตย์
ครับของกู
เป็นไง
เดี๋ยวยิ้มถ่ายรูปนะ
เวลาเบิดเวลาบ่
เดี๋ยว
เอาฝากพี่น้องดูติดตามช่องเฮาด้วยไอ้คลิปนี้ก็คือที่ไว้ซ้ำนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ
ครับผม
พี่แจ้มมันกระมู
ครับ
ถ้าลงไปได้เดี๋ยว
<laughs> เศร้าแล้วพี่น้องเอ้ยได้พ่อได้ไปอยากไปกินมื้อนี้แต่ละคน
จะให้ฝ่ายรอบ
ครับผม
บ่ได้แก่เดี๋ยว
ม่วนบ่
คลิปหน้า
ม่วนบ่
โอ้ม่วนอยู่ครับ
ตำหุ่งแซ่บเนาะ
โอ้ตำหุ่งสุดยอด คักแซ่บ
เราก็เบิดขวดหนึ่งเมา <laughs> พอได้ม่วน พอได้นอนแหละ
ครับคือสิได้จบซ้ำนี่แหล้วครับ พี่น้องในคลิปนี้
อืม
คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ
ครับ
ติดตามทุกผมจะไปทางใดอีก
สุดยอด
<laughs> ครับผม
ครับผม
ครับ
เอ้ยนักรบกูดักถ่ายรูปอย่างเดียว